In the heart of the game,
วันนี้ผมพาน้องๆมาแข่งฟุตบอล7 คนที่แม่เงินป่าคา
where dreams collide, nations unite with passion inside.
เอา น้องๆมาหาประสบการณ์
Stadiums, we come alive
สู้ๆแม่ แอบ
for the beautiful game. We strive and we'll strive.
แม่แอบ เจอต้นกล้า
This is our moment, our time to shine.
ครับขอบคุณครับลุงหนันศรีนะ
Under the lights, we'll rise and climb.
ครับลุงหนันศรีนะครับวัน นี้นอกจากจะพาภรรยามาขายหมูปิ้งแล้วนะครับ
With every kick,
ยังมาร่วมทำบุญกฐินครับ
with every goal, the spirit of
เอฟโดด้วยนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
football forever in our soul.
ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอให้กิจการของท่านเจริญรุ่งเรืองตลอดปีตลอดไป
From Rio to Moscow,
ร่ำรวยร่ำรวยทั้งเงินทองและ สุขภาพนะครับ
and now to our land,
และก็ทางด้านฝ่ายจัดการ
the world comes together,
แข่งขันนะครับต้องขอขอบพระคุณอีกหนึ่ง ครั้งอีกหนึ่งรอบนะครับ
hand in hand. In every corner, a story to be told of triumph and glory in green, white, and gold.
โอ้โหครับผมบอกแล้วครับน้ำที่ร้อนที่สุดก็คือน้ำคำ น้ำเย็นที่สุดก็คือน้ำใจครับ ขอบคุณน้ำใจครับจากพึ่งซารอนและทีมงานเพื่อนๆนะครับ
This is our moment, our time to shine.
ขอบพระคุณทางด้านห จกโรง สีพรเพชร ลาบอำเภอแม่สายขอบพระคุณครับหจก
Under the lights, we'll rise and climb.
YPM Import
With every kick,
Export นะครับ
แม่แอบ
with every
เอาตรงกลางแม่แอบจะแอบยิงเหมือนชื่อเลยหรือเปล่าฮะ
เจอเวียงเชียงลุง
มา
forever in our soul.
ซึ่งเป็นทีมแรกที่มาสนามแห่งนี้ ครั้งแรกเลยนะฮะโอ้โหถือว่าเก๋าเกมที่ไม่แอบ แต่ว่าจังหวะนี้ว่าไงฮะย้อนกลับมาเจ้าปัก ตรงกลางจานธงเบิ้ลทิ้งสวยงามจังหวะนี้ไม่ผ่านแม่แอบครับต้องดู ทีมของ
This is our moment, our time to shine. Under the lights, we'll rise and climb. With every